สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งคนดูที่เข้ามานะครับ หลายๆคนบอกเอ้านี่มันร้านบ้านลำโพงทำไม มาดูเกม PlayStation 5 กันล่ะครับ ก็พอดีลูกค้านะฮะหลังจากที่วาง เครื่องไว้ตรงส่วนที่เป็นลำโพงนะฮะก็มีลูกค้า ทักทายทักสอบถามกันมามากเลยนะแล้วก็ อยากจะแบ่งเครื่องไปใช้นะฮะ พอดีอย่างที่เคยคุยกันนะฮะว่า พอดีมันเป็นของใหม่นะฮะบ้านลำโพงโดยนายชายเย็นเนี่ยมันเป็นกระแสร้อนแรงนะฮะ พออะไรที่เป็นกระแสร้อนแรงเนี่ยก็จะต้องหามาเล่นหามาลองนะฮะ และตอนนี้ณขณะนี้นะฮะก็มีคุย inbox กับลูกค้าหลายท่านนะฮะ มีลูกค้าใน inbox หลายท่านก็ถามว่าพี่ มันใช้เกมใช้กับเกม Play 4ได้หรือเปล่านะฮะ หรือว่า เอา save มันมาเล่นได้ไหมนะฮะก็ตอบตามตรงว่า เรื่อง save มาเล่นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่า เกม Play 4เนี่ยเล่นได้เลยนะฮะแผ่นแท้ของ Play 4ก็สามารถเอามาเล่นได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเกม Play 5เนี่ย ในเกม Play 5เนี่ยมันมีเกมนะฮะเขาเรียกว่าเกม Exclusive นะ เกม Exclusive นะฮะมาให้เล่นด้วยเลยนะฮะมาให้เล่นด้วยเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ใครรอชมนะฮะคอมเมนต์รอชมเลยฮะเข้ามาแล้วช่วยกดหัวใจ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่วางลำโพงตัว ที่วางทีวีตัวเก่านะเป็น Tempo นะฮะ บางคนบอก Tempo คืออะไรนะฮะ Tempo ก็คือ temporary นะฮะก็คือชั่วคราวนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวรอ ชั้นวางทีวีของนายช่างโจเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปนะ เนี่ยนะฮะต้องใช้ลำโพงใช้ทีวีตัวนี้นะฮะ เป็นขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะฮะ มาเปลี่ยนตัว65นิ้วตัวนี้นะฮะเพราะว่าระยะทางมันน่าจะไกลกว่านี้นะฮะ มุมมองน่าจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะลูกค้าที่คุยทาง inbox นะฮะก็ให้มาชมเลยครับให้มาชมเลยว่าที่วางอยู่3เครื่องนะฮะเหลือแค่ตัวเดียวที่พร้อมส่งนะฮะตอนนี้นะครับ สินค้าก็ ไม่มีของแล้วนะฮะก็ของน่าจะหมดมีติดจองติดอะไรแล้วนะฮะ โอเค ใครพร้อมแล้วครับคอมเมนต์มาเลยครับ ยังไม่มีใครพร้อมยังไม่เปิดนะฮะยังไม่แจ้งนะฮะยังไม่อธิบายเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ โอเค มานะครับมาดูครับคุณสแตมครับคุณสแตมเข้ามาเลยครับ ผมจะบอกนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะอันนี้คือ PlayStation 5 นะหน้าจอที่เขาเข้ามานะฮะ หน้าจอที่เข้ามาเนี่ยคือ PlayStation 5 นี้นะ นะฮะจะบอกว่าเกมเขาเรียกว่าเกม Exclusive นะฮะ เกม Exclusive ที่มาจาก PlayStation 4 มีอยู่หลายเกมกันเลยทีเดียว เดี๋ยวให้ดูนะฮะตรงนี้ผมได้โหลดมาแล้วเป็นบางเกมนะฮะ เลื่อนมาก่อนฮะ อันนี้เป็นเกม PlayStation 5 ครับก็คือ Call of Duty นะฮะ เป็นเกมที่เป็นเกมสำหรับ PlayStation 5 เลยนะครับ ตัวนี้ระบบจอยระบบอะไรนี่ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะฮะเต็มประสิทธิภาพเลยนะฮะดังนั้นก็ คุณสแตมมาแล้วครับโอ้โห อ้าวใครที่สนใจ PlayStation 5 นะฮะ ก็เข้ามาดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสะดวกคุณสแตมแชร์ให้หน่อยครับช่วยแชร์ให้หน่อยนะฮะ จะให้ดูนะคุณสแตมอย่างที่บอกอ่ะมีพร้อมส่งแค่หนึ่งเครื่องนะ หนึ่งเครื่องสุดท้ายเลยจริงอีกหนึ่งเครื่องสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องที่เป็น2จอยด้วย แต่ถ้าเอาจอยเดียวก็เดี๋ยวดูพิเศษให้นะฮะเหลืออีกหนึ่งจอยเดี๋ยวผม ก็ไปขายนะฮะ ได้ยินไหมมีเสียงไหมจี มีเสียงไหม
แน่แขยะ
มาครับ นี่คือเกมที่ซื้อมานะฮะเป็น Call of Duty ตัวนี้เป็นเกม PlayStation 4 นะฮะ Days Gone นะฮะซึ่งเป็นเกม Exclusive นะฮะ ซึ่งเป็นเกม Exclusive จาก PlayStation 4 ถ้าซื้อตัวนี้ก็ 2,000 กว่านะฮะ นะฮะ Soul Storm นะฮะ Oddworld นะฮะ Oddworld นะฮะ อันนี้ก็เป็นเกมฟรีมานะครับ Horizon นะฮะ
แล้วก็อันนี้คือการต่อสู้
Horizon นะฮะ Zero Dawn นะครับ Horizon จีปิดประตูหน่อยจี
เขา
ปิดประตูนี้หน่อย
ตอนพี่ออกไปไล่เขาแล้วพอพี่
นะครับHorizon Zero Dawn ตัวนี้ก็เป็นเกมฟรีถ้าซื้อก็เหมือนกันนะฮะก็เป็นเกมที่ต้องซื้อเหมือนกัน นะครับแล้วก็นี่ครับ God of War นะฮะนี่ที่ดาวน์โหลดไว้นะแค่บางส่วนนะฮะที่ดาวน์โหลด นะฮะที่ยังไม่ดาวน์โหลดอีกเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเกมฟรีอะไรที่เป็น Exclusive บ้างนะฮะ อ้าวใครเข้ามาแล้วช่วยกดหัวใจช่วยกดแชร์เลยครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดหัวใจช่วยกดแชร์เลยครับ
เสียงดังมาก
โอเค
พูดแล้ว
ที่โหลดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูให้ครับว่ามีอะไรอีกนะฮะ ก็เข้าไปที่ PlayStation ตรงนี้ดูว่ามันมีเกมฟรีอะไรมาบ้างนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ บางคนบอกดูผ่านใช้ผ่านอะไร อันนี้นะฮะคือ ตัวนี้ 2,000 กว่านะ 2,000 กว่า ถ้าใครจะเอาก็ถ้าเกิดมีคนซื้อ1จอยไปนะฮะ มีคนซื้อ1จอยไปก็จะเหลือจอยอีกอันหนึ่ง ก็แบ่งไปก็ได้ฮะ จาก 2,300 เอาคิดแค่ เอา 2,100 พอครับ ขาดทุนไปเลยครับ คอลเลกชัน เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งว่าเขามีเกมอะไร ผมก็ยังเข้าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยว back ก่อน back ไปก่อนครับ back ไปก่อน เอ้าใครเข้ามาแล้วช่วยกดหัวใจช่วยกดแชร์หน่อยนะครับ กดหัวใจกดแชร์หน่อยนะครับ มาดูซิผมจะพาไปดูเกมที่เขาให้ฟรีมาอ่ะ นี่ถ้าดูอย่างนี้อ่ะเขาบอกว่า The PlayStation Plus Collection นะครับอันนี้คือถ้าซื้อเกม PlayStation 5 เนี่ยเขาจะมีเกมพวกนี้ให้ไปเลยไปดาวน์โหลดเอาอยากเล่นอะไรนะฮะ มีหลายอันนะเอาเข้าเราเข้ามาดูฮะ เอาไม่ใช่เดี๋ยว เอาไปไหนแล้วล่ะ ก็ใช้งานไม่ค่อยเป็นนี่ครับ ถ้าดูด้านข้างก็จะเห็นนะฮะ ผมก็เลื่อนไปมันเลื่อนไปไม่ได้นะ ก็จะมี Battlefield นะฮะ Uncharted นะครับ แล้วก็มีเกมหนูนะฮะหนูหูเหลือง Detroit The Last of Us Remaster นะฮะอันนี้เกมที่ต้องซื้อทั้งนั้นเลยนะถ้าใช้ PlayStation 4 นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อ PlayStation 5 ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีเขาแถมอันนี้มาให้เลยนะฮะ God of War Final Fantasy มีอย่างอื่นอีกนะแต่ว่าผม ไม่รู้จะเลื่อนยังไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไม่เป็นนะฮะ แบบนี้เดี๋ยวนะ Discover ไปดูยังไงเนาะ เอาใครเป็นนะฮะใครเป็นช่วยบอกหน่อยนะฮะจริงๆก็เอามาคือด้วยความสดใหม่อ่ะจริงๆก็ อยากได้แล้วครับจัดสิครับคุณสแตมรออะไรนี่เปิดให้ดูขนาดนี้นี่นะของคุณสแตมจะได้แค่ตัวเดียวนะที่เหลือผมจะเก็บไว้หนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็มีคนสั่งแล้วนะฮะมีคนสั่งต้องส่งไปให้เขาแล้วนะ อ่ะเอาง่ายๆ เอาเป็นว่าใครอยากได้ก็ เท่าไหร่วะ นะฮะ 27,990 ก็แล้วกันนะฮะซื้อมา 28,000 แบ่งนะฮะ คือผมซื้อตัวที่เล่นอยู่เนี่ย 30,000 กว่านะครับแล้วก็เอาคราวนี้เห็นตัวมันมีของถูกอยู่ 28,000 28,000 ก็ซื้อมาอีก2ตัวนะดังนั้นใครจะเอานะฮะคือด้วยความที่เราอยากได้กลัวว่ามันไม่ได้ไงสรุปแล้วมันได้ทุกอันนะฮะ ก็เลย ก็เลยซื้อมา3เครื่องคันนี้ก็ใครอยากแบ่งปันก็แบ่งไปนะฮะ 27,990 นะ จัดไป อ้าวคันนี้มาดูก่อนครับคันนี้มาดูก่อนว่าเกมเนี่ยที่เขาแถมมามันอยู่ตรงไหน Collection อ่ะเข้าไปดูใน Collection X ไป นะครับนี่คือตัวเนี้ย coming soon อ๋อไม่ใช่ Horizon Forbidden West นะฮะอันนี้เกมกำลังจะออกใหม่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนนะ ใครรู้แนะนำหน่อยนะว่าเข้ายังไงนะ คือนี่ก็คือบอกว่ามันมีเกมมาให้เลยเดี๋ยวผมต้องไปตรงไหนเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้ดูได้นะฮะออเกมมาดูตรงนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้นะครับ PlayStation 4 นะครับ มีมาให้เลยนี่ In Library เนี่ยฮะ Horizon Zero Dawn นะฮะ อันนี้ฟรีมาให้ครับ Call of Duty Warzone จาก PlayStation 4 อันนี้ก็ฟรีมาให้ในเกม PlayStation 5 เลยครับ ถ้า2จอยนะอ้าวถ้า2จอย ถ้า2จอยนะ ปกติเนี่ยจอยหนึ่งเนี่ยมัน 2,300 กว่าเอาถ้าใครซื้อถ้าคุณสแตมเอาพร้อม2จอยนะ เดี๋ยวผมจะให้นะ เดี๋ยวผมจะให้ อ่ะรวมไปเลยครับ 29,990 บาทอ่ะให้2จอยไปเลยนะครับ2จอยไปเลยนะฮะ พร้อมเกมในเครื่องที่เขาแถมเนี่ยไม่ต้องไปซื้ออีกหลายเกมเลยนะฮะ มี Horizon Zero Dawn นะฮะ แล้วก็อันนี้ Call of Duty นะครับ Warzone นะครับ แล้วก็ Days Gone อันนี้ผมลงแล้ว อันนี้ผมลงแล้วกำลังเล่นอยู่นะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นตัวแผ่นตัวนี้ก่อนนะฮะเอาบางคนบอกเห็นแต่เสียงไม่ได้ยินหน้าไม่ได้เห็นหน้าตาอ่ะเอามาหน้าตามาโชว์เลย นี่นะครับ ผมซื้อตัวนี้มา เป็นเกม PlayStation 5 นะฮะ ผมก็เลยเล่นตัวนี้ก่อนจริงๆแล้วชอบไหมก็กลางๆนะฮะ มันก็จะออกมึนหัวหน่อยนะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นเกม PlayStation 5 มันก็จะเป็นฟังก์ชันครบนะฮะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ผมอยากเล่นมากแล้วก็ เล่นภาคแรกจบไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ซื้อมายังไม่แกะเลยฮะ ยังไม่มีเวลาเล่นนะ อ่ะ ก็ตัวนี้ก็ต้องซื้อเพราะมันไม่ได้แถมมาใน Exclusive PlayStation 5 นะ สวัสดี 900 คนดูนะครับ โอ้โห มากันเต็มเลยครับ โอ้โห ช่วยแชร์หน่อยนะครับ ช่วยแชร์หน่อย
สีดำทองอะ
อ่ะนะครับ คุณสแตมโอเคไหม CF เลยนะ จัดส่งให้เลยวันนี้ พรุ่งนี้ รีบไหมรีบส่งวันนี้เลยนะฮะ inbox คุยกับแอดมินได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งต่อนะ ถ้าตอนนี้ถ้าคุณสแตมเอาเนี่ยก็คือไม่มีเกมแล้วนะหมดแล้วนะครับ ก็จะมีแต่เครื่องผมเนี่ยเปิดมาก็ไม่ได้เล่นนะฮะเปิดมาก็เล่นซื้อมาตั้ง 30,000 กว่านะฮะ ถ้าใครจะเอาก็ว่างอีกตัวหนึ่งแต่ว่า ยังไม่ได้ขายตอนนี้หรอกน่าจะต้องอีกสักพักหนึ่งแหละนะฮะ โอเค เดี๋ยวบอกให้นะอันนี้ได้คุณสแตมนะอันนี้ผมไม่รู้มันเป็นเกมฟรีหรือเปล่าแต่อันนี้ฟรีแน่นะHorizon ตะกี้พูดไปแล้วนะฮะ Call of Duty Warzone เกม Days Gone นี่ถ้าเกิดซื้อ 2,000 2,000 2,000 นี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะเนี่ย อันนี้ฟรีด้วยนะฮะอันนี้ฟรีนะฮะ Rocket League นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้เป็นเกมซื้ออันนี้เกมซื้อ นี่ฟรีอันนี้ God of War นะฮะ God of War เนี่ยฟรีด้วยนะฮะ รู้สึกผมลงแล้วนะ แล้วตัวนี้ก็ลงแล้วนะฮะนี่ผมก็ลงแล้วนะครับนี่ ก็ฟรีมาให้โอ้มีฟรีเยอะเกมฟรีเยอะเนี่ย อันนี้ Resident Evil ก็ฟรีนะฮะ ตัวนี้ก็ include ก็คือฟรีนั่นแหละรวมแล้วนะฮะอันนี้ก็ฟรี Bloodborne โอ้เยอะจริงๆนะฮะเยอะจริงๆ แต่อันนี้เป็นเกมที่ผมซื้อไว้อันนี้น่าจะซื้อไว้ไม่รู้เขาฟรีหรือเปล่านะ และ Detroit นี่ก็บอก include แล้ว include แปลว่ารวมแล้วนะฮะ มีหลายเกมนะฮะมีหลายเกมที่เป็น exclusive ให้นะ สำหรับใครที่สนใจก็ ลองทักทายเข้ามาดูนะฮะทางเพจบ้านลำโพงโดยนายชาเย็นนะฮะ อ้าวนะครับคุณสแตมโอเคนะ ทัก inbox คุยนะเดี๋ยวคุยก่อนสิ คุณสแตมบอกว่ารอเงินอีก 2-3 วัน ถ้าเอาจริงก็มัดจำไว้หน่อยนะวันนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีใครทักมาอีกหรือเปล่านะถ้าคุณสแตมเอาจริงนะมัดจำไว้สักหน่อยเดี๋ยวแล้วกันนะฮะมัดจำไว้สักหน่อยหนึ่งสัก 10% อะไรอย่างนี้นะ น่าจะโอเคนะ โอเค 10% ก็ จาก2990ใช่ไหมก็ 2,990 บาทครับ ไม่ใช่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าของมันตอนนี้ของมันขาดนะฮะของมันขาดถ้าเกิดว่าจองไว้แล้วก็ คนอื่นอยากได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เสียโอกาสนะถ้าเอาชัวร์ก็มัดจำไว้นิดหน่อยแล้วกันนะ ได้โอเคคุณสแตมได้แล้วนะ เดี๋ยวผมส่งบาร์โค้ดไปนะฮะเป็นบาร์โค้ดเลยครับ โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับคุณสแตม ได้ครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวพาชมแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับ ในส่วนของ โอ้โห ติดกล้องติดไมโครโฟนอย่างดีนะฮะแต่ไม่ได้เสียบไมค์เข้ากับโทรศัพท์นะ อุ้ยตังเข้าแล้วฮะคุณสแตมจองแล้วนะครับนี่ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคจะได้ไม่ขายนะฮะจะได้เอาออกจากแพลตฟอร์มนะ อันนี้นะครับนี่เกม PlayStation ตอนนี้หมดแล้วนะฮะเหลือก็จะเหลือเครื่องนี้นะฮะ เหลือเครื่องนี้ผมก็ขอเอาไว้ลองก่อนนะฮะไว้ลองก่อนนะฮะถ้าเกิดมีโอกาสได้มาอีกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันแล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้เป็นงานของนายช่างโจนะฮะโปรโมทให้เขาหน่อยครับมานะฮะวันนี้จะมาไหมครับเนี่ยยังไม่เสร็จนะฮะวันนี้ไม่ได้มาครับพรุ่งนี้รอนายช่างโจมาทำให้เสร็จครับ ก็คือเดี๋ยวตัวชั้นวางนี้เป็น temporary นะฮะก็คือชั้นชั่วคราวนะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็ 4K อันนี้ก็ HRD เหมือนกัน แต่มันเป็นระดับเฮิร์ตอยู่ที่ 60 เฮิร์ตนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้น่าจะได้ถึง120 เฮิร์ตแล้วนะ เป็น 75 วัตต์เป็น 75 นิ้วใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ น่าจะใส่พอดีกับตัวแผงทีวีข้างหลังนะฮะ ดังนั้นวันนี้เอามาดูก่อนนะฮะเอาให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่นะฮะ ตอนนี้ครบแล้วนะตอนนี้ครบแล้วนะฮะ โอเคสำหรับลำโพงนะฮะลำโพงก็มีพร้อมส่งทุกรุ่นเลยนะฮะ เกือบทุกรุ่นนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ นี่กล่องที่เขาส่งมานะฮะเพิ่งถึงตะกี้นี่เองนะครับนี่คือกล่อง PlayStation 4 ผมเอาตัวข้างในออกไปเฉยๆนะ นะครับตอนนี้ Marshall Tufton โลโก้สีทองนะครับ จาก 24,900 เหลือ 22,000 เอ้ย 23,990 นะฮะ โลโก้สีทองนะมีไม่มากนะฮะมีน่าจะตัว 2 ตัวนะฮะแล้วก็เป็นโลโก้สีขาวก็ รอพี่ นะครับรอพี่ สาลินนะฮะตัดสินใจคืนนี้นะครับ ให้ราคาพิเศษด้วยนะตัวนี้จาก 22,900 นะฮะ 22,990 บาทนะใครสนใจทักได้นะฮะรุ่นใหญ่สุดแบตเตอรี่นะฮะของลำโพง Marshall นะฮะของลำโพง Marshall นะครับ แล้วก็จะเป็น JBL ก็มีครบทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาร์จ3ชาร์จ Essential ชาร์จ4นะครับครบเลยครับ ตระกูลปาร์ตี้นะฮะตระกูล Party Box นะฮะ Party Box 310 Party Box 100นะครับ Party Box on the go Party Box 300เอ้ย300ของหมดนะฮะ แล้วก็ Party Box 100เหลือแค่ตัวเดียวนะฮะของก็ขาดนะฮะของจะขาดนะ ก็มีของพอประมาณนะฮะพอประมาณนะครับแต่พูดอยากได้รุ่นไหนก็สอบถามได้นะฮะ ก็สอบถามกันได้นะครับ จัดโปรไลฟ์สดไปเลยนะฮะ Onyx Studio 5 จาก 4,990 นะฮะ เหลือเพียง 4,590 บาทกันแล้วกันนะฮะ Extreme 3 จาก 11,900 ลดไป 1,000 เหลือ 1,990 นะฮะ 1,990 Extreme 2 7,990 ลดไป 1,000 ครับเหลือ 6,990 ใครมาดู Record Live วันนี้ถึงเที่ยงคืนนะ โปรโมชั่นถึงเที่ยงคืนแล้วก็รุ่นใหญ่นะฮะรุ่นใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอานี้ออกก่อนนะฮะ จัดไปครับจากเกมเรามาถึงลำโพงกันเลยนะฮะใครอยากดูลำโพงต่อนะฮะคอมเมนต์มาบอกรออยากดูต่อนะฮะเราจะไลฟ์ต่อยาวๆไปเลยฮะ ถ้าไม่มีใครรอดูก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วครับเพราะว่าเรามาทำการรีวิวแจ้งให้ลูกค้านะฮะทราบ ที่คุยทาง inbox นะฮะแจ้งเลยว่าได้อะไรอะไรบ้างนะฮะจากการ PlayStation 5 นะครับ <coughs> Excuse me นะครับนี่มาบ้านลำโพงโดยนายชายเย็นนะ Devialet Phantom นะฮะ Made in France นะฮะ ทุกชิ้นส่วนนะฮะผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสหมดนะฮะไม่มีผลิตจีนนะฮะแล้วก็บวกด้วย Devialet Care รับประกัน Devialet ศูนย์ไทยนะฮะอีก5ปีนะครับสบายเลยนะตัวนี้ อ่ะบอกถึงความนิ่ง อ่ะไม่รู้จะเอาอะไรตั้งนะคะนี่ เดี๋ยวอะไรตั้งอ่ะ อันนี้ตั้ง เห็นไหมโอ้เชี่ย ลมนะฮะอันนี้ลมจากแอร์นะฮะ ต้องตั้งเอียงไว้อย่างนี้นะฮะ การสั่นสะเทือนเป็น zero นะฮะที่มีก็ลมจากแอร์นะฮะ นี่ตั้งเอียงๆด้วยนะฮะ ไม่ล้มนะฮะไม่ล้มนะฮะ สุดยอด
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกับปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียู
โอเคนะคุณชำนาญจัดให้แล้ว ลำโพงตัวละ50,000
แต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ย
ดูดิตั้งปากกาเอียงยังไม่ล้มเลยนะฮะ
เข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เป็นไงคุณชำนาญ ไม่มีการสั่นเลยเห็นไหม ปากกาตั้งเอียงๆไว้ยังไม่ล้มเลยดูดิ นายชายเย็นจากบ้านลำโพง ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ